สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิจะพาทุกคนครับมาเที่ยวฮะมาเที่ยวครับเมืองเก่า Old quarter นะครับแล้วก็มาหาอาหารอร่อยอร่อยอาหารเวียดนามที่ฮานอยแห่งนี้นะครับอันนี้ก็คือคล้ายๆบ้านเราก็คือข้าวเกรียบยวน หรือว่าขนมอะไรข้าวเกรียบยวนใช่ไหมครับขนมเบื้องยวนแบบกรอบฮะแล้วก็จะมีเฝอฮะมีเฝอไก่เฝอเนื้อนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะพาไปทานนะครับเราก็ขับรถมาเรื่อยๆฮะเราเห็นธงชาติของเขาเยอะฮะช่วงนี้ฮะเพราะว่าวันที่2กันยาจะเป็นวันชาติฮะเป็นวันที่เขาประกาศเอกราชครับมาจากประเทศฝรั่งเศสครับเราจะพาทุกคนเดินมาที่ถนน36สายครับแต่ละสายก็จะมีขายสินค้าคล้ายๆกันครับก็จะมีชื่อเรียกนะครับสินค้าตามบ้านที่เขาขายกันแถบนี้ก็คล้ายๆคลองถมแบบบ้านเราฮะก็จะมีขายของเกี่ยวกับพวกสแตนเลสหรือของใช้ในครัวเรือนอะไรต่างๆนานาเขาตรงหัวถนนฮะเขาจะมีชื่อฮะมีชื่อเป็นลักษณะของใช้ของที่เขาขายอยู่ตามหน้าร้านต่างๆครับมีหลากหลายเยอะแยะไปหมดเลยครับถนนแถวนี้ฮะมี36สายก็จะมีของขายหลากหลายกันฮะเยอะเยอะมากๆเลยครับเป็นแหล่งศูนย์รวมครับก็ดีไปอย่างนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้สินค้าชนิดใดก็มาถนนสายนั้นครับแล้วก็มาดูครับว่าร้านไหนขายถูกขายแพงต่อรองได้ครับเพราะว่าเขาขายกันเหมือนกันหมดเลยครับนะครับพี่วุฒิก็พยายามถ่ายบรรยากาศครับเอาเรื่องเล่าครับประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์เดินทางฮะที่พี่วุฒิได้มาท่องเที่ยวที่ฮานอยนะครับณตอนนี้อยู่ที่เมือง Old quarter คือเมืองเก่าของฮานอยประเทศเวียดนามนะฮะเมืองแห่งนี้ก็เป็นเมืองเก่ามากกว่า600ปีมาแล้วครับบรรยากาศครับตอนนี้มาช่วงนี้ก็จะเห็นฮะแต่ละบ้านก็จะมีติดธงฮะธงสีแดงแล้วก็มีดาวแดงครับเป็นธงของประเทศเวียดนามนะครับ ติดตกแต่งฮะเดี๋ยววันที่2ตามที่บ่อยครับเขาก็จะมีการนะครับมีการเดินพาเหรดอะไรต่างๆนานาภายในเมืองแห่งนี้เฉลิมฉลองครับแต่ว่าเรามาก่อนเราก็เลยไม่ได้เห็นการเดินพาเหรดของชาวฮานอยชาวเวียดนามนะครับเพราะว่าพี่วุฒิไปตามคาเฟ่ไปตามร้านอาหารบางทีก็มีเขาก็มากินอาหารแล้วเขาก็มาแต่งตัวภายในคาเฟ่ครับก็บรรยากาศก็ดีฮะก็จะเห็นการแต่งตัวของชุดเวียดนามครับหรือว่าพี่วุฒิจะเรียกว่าชุดก๋วยจั๊บยวนนะครับแต่ว่าคำว่าก๋วยจั๊บยวนนะครับที่นี่ไม่มีขายนะครับมาฮานอยไม่มีก๋วยจั๊บยวนขายนะครับก๋วยจั๊บยวนที่มีหมูยออยู่ข้างหน้านะแล้วก็จะ มีอะไรมีไข่ออนเซ็นอะไรต่างๆแนวนี้ไม่มีครับมันเป็นก๋วยจั๊บยวนที่ทางประเทศไทยประยุกต์ขึ้นมาแล้วครับให้มันสมกับ ลิ้นปากของคนไทยครับความอร่อยครับแต่ว่ามาที่ฮานอยแห่งนี้ไม่มีก๋วยจั๊บยวนนะครับ แล้วก็แหนมเนืองพี่วุฒิก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับพี่วุฒิก็ไม่ได้กินนะครับเพราะว่าเข้าไปเมนูก็ไม่มีนะครับเมนูแหนมเนืองอะไรแนวนี้ไม่มีครับตอนนี้ก็เดินถ่ายให้ทุกคนได้เห็นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ร้านครับบาเกตหรือว่าบั่นหมี่ครับบั่นหมี่เป็นแซนด์วิชแล้วเป็นขนมปังสอดไส้ของชาวฝรั่งเศสประยุกต์ขึ้นมาฮะอร่อยครับอร่อยจริงๆไปร้านดังแล้วเราก็มาถึงฮะนี่คือบั่นหมี่ร้าน25เนี่ยเบอร์25เนี่ยโอ้โหคนมาต่อคิวยาวมากๆเลยครับเป็นฮะเป็นบาเกตครับบาเกตก็คล้ายๆเหมือนอย่างที่เราไป ไปทางสระแก้วหรือโรงเกลือด้านนะที่เขมรขายกันนะหรือไปทางจันทบุรีครับแต่ที่นี่อร่อยกว่าแล้วก็สะอาดกว่าเห็นไหมครับคนมายืนต่อคิวกันเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนฝรั่งหรือว่าเป็นคนชาติเดียวกับเขาเอง ก็มายืนต่อครับอันละ45 บาทนะครับอร่อยจริงกรอบอร่อยครับกรอบนอกนุ่มในฮะนี่แล้วเราก็ได้ครับก็มานั่งทานในร้านอาหารพี่วุฒิก็ทานหนึ่งปอนด์อย่างนี้ครับ อันนี้อร่อยครับข้างในมีไส้เนื้อสัตว์นะครับมีไส้แฮมหรือว่าจะเป็นหมูยออะไรเนี่ยมีหลากหลายครับอร่อยอร่อยมากๆครับเป็นอาหารเช้าได้อย่างดีเลยครับ45 บาทครับบรรยากาศก็เป็นแบบนี้เห็นไหมครับด้านในฮะก็จะมีมะละกอดองจะมีแครอทดองใส่แล้วก็มีผักชีฝรั่งมี หลายอย่างนะเนาะข้างในเนี่ยใครเคยกินบาเก็ตครับแต่ที่นี่เขาเรียกว่าบั้นหมี่นะครับบั้นหมี่เป็นภาษาของเวียดนามครับหลังจากที่เราทานกันเรียบร้อยพี่วุฒิก็พาเดินออกมาครับเดี๋ยวปลายทางของคลิปนี้เดี๋ยวพี่วุฒิจะไปฮะคลิปหน้าก็จะพาไปที่โบสถ์ฮะไปโบสถ์ที่เซนต์จอห์นครับเซนต์จอห์นโยเซฟอะไรแนวๆนี้ครับเป็นโบสถ์แคทอลิกครับซึ่งประเทศไทยก็มีเหมือนกันนะครับถ้าใครเคยไปที่ท่าแร่หรือไปที่สกลนครที่นู่นครับภายในจะสวยกว่าที่นี่ฮะแต่ว่าที่ตรงนี้ด้านหน้าเขาก็จะสวยครับเขาเป็นเหมือนอย่างวิหารครับจำลองมาจากที่ปารีสครับสุดยอดครับเป็นโบสถ์แคทอลิกที่เก่าแก่ที่สุดของฮานอยครับเขามีสร้างมาตั้งแต่ยุคฝรั่งเศสเข้ามาครอบครองนะครับเป็นยุคล่าอาณานิคมเสร็จแล้วเขาก็ได้เวียดนามเป็นอาณานิคมเขาก็เลยมาสร้างโบสถ์ไว้ฮะนะครับนี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศภายในถนน36 สายครับเราก็นั่งฮะนั่งแก๊ปต่อไปครับเดี๋ยวเราจะไปฮะไปที่โบสถ์เซนต์จอห์นนะครับเซนต์จอห์นก็บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ครับนะพี่พยายามถ่ายให้ทุกคนได้เห็นได้ชมครับว่าบรรยากาศของฮานอยเนี่ย ยามกลางวันเป็นยังไงกลางคืนเป็นยังไงครับเนี่ยก็เหมือนคล้ายๆกับคลองถมบ้านเราครับก็จะเป็นตึกเป็นห้องแถวยาวเหยียดติดต่อกันไปฮะเยอะแยะหมดหลากหลายสายครับถนนเขาก็จะเชื่อมต่อกันเหมือนว่าเป็นใยแมงมุมครับเป็นใยแมงมุมเลยเดินกันไปได้ชิวๆครับเดินจริงๆถ้าใครที่เดินเก่งๆครับมาเดินก็ได้ฮะเดินไปเรื่อยๆครับเดินไปแล้วกินอาหารข้างทางก็มีฮะจะมีอาหาร เขาหาบเร่แผงลอยอะไรแนวๆนี้ฮะหรือว่าจะเป็นรถเข็นหรือเยอะครับโอ้โหแล้วก็นั่งกินกันริมฟุตบาทครับเขาจะมีโต๊ะเก้าอี้ตัวเล็กๆครับวางอยู่ฟุตบาทครับการอย่างร้าน local ร้านท้องถิ่นของเขาครับก็มีอาหารที่อร่อยอร่อยมากๆครับกินตามข้างทางตามแบบฉบับของคนฮานอยเวียดนามนะครับบรรยากาศครับเราก็พยายามฮะขึ้นรถมาแล้วครับพี่วุฒิก็ไม่เลิกถ่ายนะครับถ่ายเอามาฝากคนที่อยู่ทางบ้านนะครับที่ไม่ได้ออกไปไหนครับจะได้รู้ไว้ว่าเรามาเที่ยวฮานอยนะครับฮานอยเป็นเมืองหลวงที่อยู่ทางภาคเหนือนะครับภาคเหนือของประเทศเวียดนามเนี่ยเขาเป็นยังไงครับอันนี้คือเป็นแหล่งเมืองเก่าครับเมืองเก่าที่มีอายุยาวนานมากกว่า600 ปีมาแล้วนะครับ ก็จะมีการค้าขายครับค้าขายกัน แล้วรถมอเตอร์ไซค์ก็ขวักไขว่ไปหมดเลยครับ นี่เห็นไหมเรามาถึงด้านเนี้ยพี่วุฒิก็ถ่ายมาทุกจริงๆมันถ่ายยาวกว่านี้นะครับ แต่ต้องตัดต่อออกไปครับ เป็นถนนเสื้อผ้าอาภรณ์ของใช้ฮะหรือจะเป็นของเบ็ดเตล็ดหรือของฝากหรือเป็นของกินอะไรต่างๆเขามีครับแต่ละจุดเนี่ยจุดของถนนก็มียาวประมาณสัก200 เมตรฮะแล้วก็มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเป็นใยแมงมุมครับอยู่ล้อมรอบเต็มไปหมดเลยครับถนนแถวนี้ก็จะกินไปถึงนู่นถึงทะเลสาบกว้านเกียมนะครับกว้านเกียมอะไรเรียกลักษณะอย่างนี้ครับผิดถูกไงก็ขออภัยนะครับพี่วุฒิก็ไม่ค่อยถนัดภาษาเวียดนามครับบรรยากาศพี่วุฒิพยายามถ่ายให้ทุกคนได้เห็นได้รู้นะครับว่าบรรยากาศเป็นแบบนี้เรามาท่องเที่ยวครับพี่วุฒิมา3วันนะครับมาอยู่ที่เวียดนาม3วันครับมากินอาหารเวียดนามอย่างเดียวนะครับอาหารเวียดนามก็อร่อยครับอร่อยถูกปากคนไทยนะครับใครอยากกินพริกเวียดนามนี่เผ็ดมากๆครับเป็นพริกคล้ายๆพริกขี้ฟ้าแต่ไม่ใช่นะครับแต่โอ้โหเวลากินเข้าแล้วมันเผ็ดเผ็ดเผ็ดสุดๆยอดเลยครับนะก็ถูกใจครับถูกใจคนไทยนะครับที่ชอบกินของจัดจ้านเผ็ดๆนะครับบรรยากาศก็เป็นแบบนี้เห็นไหมก็จะเป็นคล้ายๆประเทศไทยครับคล้ายๆคลองถมเยาวราชอะไรต่างๆนั้นก็จะมีขายของกันเยอะแยะหมดเลยครับแล้วก็ผู้คนครับเดินบนฟุตบาทไม่ได้ครับก็ต้องมาเดินบนถนนครับบนถนนยามค่ำคืนรถจะเยอะฮะแต่ตอนเรามาตอนช่วงนี้ที่นี่ช่วงนี้ช่วงสายๆครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่วุฒิจะไปที่โบสถ์คาทอลิกครับนะครับจะไปถ่ายแบบโบสถ์คาทอลิกที่สวยครับเอามาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านครับแต่ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับพี่วุฒิก็ถ่ายฮะถ่ายยกกล้องขึ้นมาถ่ายโดยตลอดเวลาครับ เอามาฝากครับเอามาฝากทุกคนที่ไม่ได้ออกไปไหนครับจะได้เรียนรู้ประสบการณ์กันไปกับพี่วุฒินะครับแล้วก็พี่วุฒิก็ก่อนที่จะไปถึงที่โบสถ์คาทอลิกครับพี่วุฒิขอแวะสักนิดนะครับมากินพิซซ่าครับพิซซ่าที่แห่งนี้ครับเป็นพิซซ่าเจ้าของเป็นญี่ปุ่นนะครับแต่ก็เปิดสาขาไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงหรือมาที่ฮานอยเวียดนามแห่งนี้ครับนะครับโอ้โหใครที่ไปที่ญี่ปุ่นครับมาเจอพิซซ่าร้านนี้บอกตรงๆเลยครับเหมือนอย่างไปขอเขากินนะต่อคิวยาวเหยียดมากๆเลยครับยาวเหยียดเลยครับมีคนกินเยอะแยะหมดมาดูในร้านครับก็จะมีนะครับเป็นพิซซ่าอบด้วยเตาถ่านด้านในนะครับเห็นไหมครับแล้วก็จะมีชีสอันนี้สุดยอดมากอัลฟาร์มอร่อยครับนะเพราะเขาหมักเองครับเจ้าของเป็นญี่ปุ่นนะครับแต่มาเปิดร้านพิซซ่านะกระจายไปทั่วหมดครับแต่ในประเทศไทยไม่มีครับเขาอยู่ในฮ่องกงหรือเวียดนามนี่ฮะจะเป็นยืดยืดอย่างนี้ครับนะครับแต่พี่วุฒิไม่ได้ทานพิซซ่าของเวียดนามนะครับ พิซซ่าเวียดนามก็เป็นอีกแบบครับก็เป็นแป้งบางๆครับแล้วก็กินแล้วกรอบๆแล้วมีไส้ฮะอย่างนั้นอันนี้อีกอย่างแต่นี่มันเป็นนะครับอันนี้คือมันเป็นพรีเมียมสักนิดนะครับในร้านดังครับร้านดังแห่งนี้ครับก็แวะเข้ามาครับร้านโฟอะไรโฟเขาเรียกโฟอะไรไม่รู้เนี่ย ดูภาษาที่พี่วุฒิเขียนไปแล้วกันนะครับแล้วก็ใครอยากจะทานก็แวะเข้ามาครับที่ญี่ปุ่นก็มีครับที่ฮ่องกงก็มีครับอันนี้ก็เป็นเส้นสปาเกตตี้ครับสไตล์ของเวียดนามเขาปรับปรุงมากินแล้วก็อร่อยครับเอามาจานใหญ่แล้วเอามาแบ่งกันครับสุดยอดความอร่อยครับณสถานที่แห่งนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิอยู่ที่ฮานอยครับอยู่ที่ฮานอยอยู่ที่ประเทศเวียดนามครับกินทุกอย่างที่ฝังหน้าครับเวลาหิวมากินของริมถนนยันขึ้นห้างดังห้างเลยครับพี่วุฒิทานครับชอบเป็นคนที่ชอบทานชอบเช็ค